เมื่อวันอาทิตย์ที่4กุมภาพันธ์พศ2567เวลา17.09นาทีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครเมตตาธรรมเป็นองค์ประธานในพิธีสมโพธสัญญาบัติพัดยศพระครูประพสสอนสุตกิจด็อกเตอร์พระอุปชาเจ้าคณะแขวงบ้านช่างรอเขต .2 เลขานุการรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุวรรณารามราชวรวิหารประธานจัดสร้างวัดหนองแวงตำบลทุ่มอําเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดเนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานเรื่องสมณศักดิ์เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษในพระราชธินานามเดิมที่พระครูประพัดสอนสุตกิจและพระมหาแสนจันทิโมเลขานุการวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัสวรณารามราชวรวิหารได้รับพระราชทานเรื่องสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญ,ญบัติผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษในพระราชธินาธามที่พระครูศรีสุวรรณโชตณณพระอุโบสถวัสวรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโดยมีคุณหญิงสุดารัตเกยุราพันธ์เป็นประธานฝ่ายคารวสและเป็นผู้อ่านตราตั้งอาจารย์ป่องน่วมมานา และคณะลูกศิษย์ระคูประพศสนสุตกิจด็อกเตอร์ดารานักสแสดงชื่อดังมนาวศรศินมณีวนันมิตรทีมไทยแลนด์2008นักสแสดงอิสระอดีตนักสแสดงสังกัดช่อง7และส้มคุณตาลิกาจินดาเจียดารานักสแสดงช่อง7ในฐานะลูกศิษย์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ห้วยขวางดินแดงบางกอกน้อยและทั่วประเทศเข้าร่วมกาบถวายมุทิตาสก,การะเป็นจำนวนมาก พระคูประพสสอสุตกิจด็อกเตอร์หรือพระมหาเฉลิมชัยประพสโรมีศักดิ์เป็นร้านชายเป็นทายาทผู้ได้รับการสืบทอดพุทธาคมการสะดอกเคาะคาถาเวทมนต์สับพระวิชาต่างๆทั้งวิธีรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วยจากหลวงปูก่เกี้ยงเตชะธรรม,มวัดโนนแกต่ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดรีสเกตเกจิดังแห่งอีสานใต้ ผู้ได้รับสมญานามว่าผู้ยังรู้ฟ้าดินโดยท่านมรณภาพเมื่อขณะอายุ1้2ยปี กับเราเพราะว่าเราทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์เรื่องผีเอมาเบ่นเลยวะมาดูมาดูพวกเราทำ